ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันเน้นๆเลยนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่มีเวลาแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับผมนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น TP7 เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank พร skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงเนาะผมไม่ขอแล้วมานะครับขอแค่คนละ1ไลค์นะครับผมคนละ1ติดตามนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับคนกดไลค์คนดูค่อนข้างน้อยลงไปเยอะมากนะครับก็ยังไงนะฮะฝากกดไลค์นะครับผมนะคอมเมนต์นะครับเพื่อเปิดการแจ้งเตือนแล้วก็แบบว่าช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีที่เหลือเวลาอีกแค่2วันก่อนดีกว่านั่นเองนะครับผมว่าก็คือกิจกรรมสกินฟรี 5v5 นั่นเองนะครับเพราะว่าจะหมดลงในวันที่ 21 แล้วนะครับที่จริงมันก็ถ้าเกิดไม่นับวันนี้มันก็เหลือแค่วันเดียวนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมในกิจกรรมนี้นะครับผมสามารถรับสกินระดับ limited legend ได้ฟรีๆถาวรเลยนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยทุกคนนะคือมันดีมากๆเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกสกิน limited เลือกสกิน legend ได้แบบที่มันค่อนข้างดีอย่างน้อยมันไม่ได้สุ่มเหมือนทุกคนคือเข้าใจป่ะอย่างน้อยมันไม่สุ่มอ่ะมันค่อนข้างดีมากนะครับแล้วผมก็ได้ทำการรับสกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยได้สกินกันหรือยังนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่กดรับไปแล้วแล้วครับและยังงงอยู่ว่าพี่ครับสกินไม่เข้าสกินหายไปไหนเพื่อนๆลองไปดูในคลังนะครับสกินจะถูกส่งเข้าไปในนั้นนะครับและที่สำคัญนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมจะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับกิจกรรมที่มันสามารถรับสกินได้แบบฟรีๆตรงนี้นะครับผมนะซึ่งมันก็อาจจะยากพอสมควรเนาะแต่ว่าใครที่เข้ามาดูในทุกคนนะก็ยังไงนะครับดูหลังดูจบคลิปเนี่ยทุกคนไปสมัครรหัสสำรองเลยนะครับคนนึงนะครับถ้าเกิดใช้เบอร์เดิมเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 2-3 รหัสนะครับซึ่ง 2-3 รหัสเนี่ยเราสามารถเอามาเล่นกิจกรรมที่ แชร์โค้ดใส่โค้ดให้เพื่อนได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องง้อเพื่อนหรือว่าเราไม่ต้องง้อคนอื่นเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะประหยัดไปแล้วก็จะดีไปกับตัวเองนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันก็จะดีมากๆเลยนะครับก็คือแบบอย่างน้อยมันการันตีว่าเราอ่ะถ้าเกิดสมมติมีกิจกรรมแบบนี้ทุกคนเราได้ skin ฟรีๆแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติลองวัดจริงๆนะทุกคนนะถ้าเกิดเราทำกิจกรรมทุกวันเนี่ยคือกิจกรรมมันมาตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 4 นะครับผมนะก็คือเกือบ 1 เดือนเต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติเรามีรหัสสัก 2-3 รหัสเนี่ย ก็สามารถที่จะรับ skin ตัวนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการแลกโค้ดแลกลิงก์เนี่ยสมัครรหัสสำรองไว้เลยนะฮะ 2-3 รหัสพอนะครับไม่ต้องใช้เยอะนะครับแค่นี้ทุกคนก็สามารถรับ skin จากกิจกรรมแบบนี้ได้ทุกคนแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยอย่างน้อยครั้งนี้มันอาจจะไม่ทันนะครับก็ไว้ครั้งหน้านะครับเพราะว่ากิจกรรมแบบเนี้ยมันมาบ่อยมากๆนะครับแล้วก็มาแทบจะทุกครั้งเนาะที่เป็น skin แบบดีๆนะครับระดับแบบ skin legend skin ultimate ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมรูปแบบนี้หมดเลยนะครับก็คือการแลกโค้ดใส่โค้ดแลกลิงก์อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับใครยังไม่ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับส่วนใครนะครับที่ได้ไปแล้วนะครับผมนะก็มาบอกกันด้วยนะครับว่าแลก skin ตัวอะไรไปบ้างนะครับผมนะก็ส่วนผมก็เป็น skin ไอริตัวนี้ไปนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างสวยมีเอฟเฟกต์ skin ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่แลก skin ไฮยาเตะคู่กับไอริตัวนี้ไปก็มาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม
โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับบอกเลยว่าได้ตาอัญเชิญฟรีๆทุกคนนะครับสามารถเลือก skin ได้ด้วยนะครับที่สำคัญทำได้ง่ายมากๆนะครับแต่ต้องระวังอย่างเดียวเนาะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยสายฟรีเนี่ย bug บ่อยมากๆนะครับผมนะก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมกระดานผีเสื้อ skin ใหม่กาลีนะครับแต่ว่าไม่ได้มีแค่ skin กาลีนะทุกคนนะมี skin ถึง 5 skin เลยนะครับผมนะคือสามารถเลือกรับได้นั่นเองนะครับผมนะก็จะมี skin ของโตโร่นะครับ skin ฟินิกซ์ skin ของฟอร์เรน skin ของคีล่าแล้วก็ skin ใหม่ของกาลีนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้นะครับทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ1นะครับ login สะสมรายวันนะครับ2นะครับจำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจะดับนะครับ3นะครับ login สะสมรายวันเนี่ยครบ 3 วันนะครับผมนะก็จะได้10เหรียญนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ login สะสมรายวันครบ 7 วันจะได้ 15 นั่นเองนะครับก็ใช้ประมาณใช้กี่ครั้งในการปลดล็อกวะเดี๋ยวขอดูก่อนใช้ 5 เหรียญในการเปิดช่องนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด 13 เหรียญใช่ไหมผมก็เปิดช่องไปครับผมนี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับนี่แค่นี้หมดแล้ว <laughs> ก็คือมันก็จะไล่เป็นแถวไปเนาะสมมติว่าเอาแถวแนวนอนปุ๊บก็จะได้เป็นนี่คัมภีร์ขั้นสูงนะครับแถวแนวตั้งตรงนี้ก็อาจจะเป็นนี่นะครับกล่องรูนนะครับถ้าเกิดเก็บครบทั้งกระดานนี้นะครับผมก็จะเป็นตาอัญเชิญนะครับผมนี่ตาอัญเชิญ skin ถาวรนะครับผมเนี่ยก็ต้องเก็บให้ครบทั้งกระดานนี้ก่อนเนาะถึงจะสามารถรับตรงนี้ได้นะครับแต่ไม่แน่นะทุกคนนะไม่รู้ว่าแนวทะแยงเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็ต้องมาลองเสี่ยงดูนะครับถ้าเกิดแนวทะแยงนี้ได้ก็
กดรับไปเลยนะครับก็ง่ายกว่านะเพราะว่าตรงนี้อยากให้ทุกคนมารีบรับกันนะทุกคนนะเพราะว่าสายฟรีกิจกรรมเกี่ยวกับกระดานหรืออะไรแบบนี้ทุกคนมันบั๊กบ่อยมากๆนะครับผมนะก็ที่พูดไปเนี่ยไม่เกินจริงนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมสายฟรีเนี่ยบั๊กแทบจะทุกครั้งเลยนะครับที่สำคัญนะครับคนที่แบบบั๊กก็คือจะบั๊กแบบรับ skin ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะแต่ว่าใครที่ได้แล้วก็รีบไปรับกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันเล็กน้อยกันนะครับผมนะ skin กาลีนะครับผมนะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปดู skin กันหน่อยดีกว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะ skin กาลีอ่ะโมเดลค่อนข้างสวยเลยนะครับคือแบบสวยจริงๆนะทุกคนนะแต่เสียดายตรงที่เอฟเฟกต์มันไม่มีนั่นเองนะครับถ้าเกิดเอฟเฟกต์เปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือว่าโทนม่วงหน่อยเนี่ยจะค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ผมเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าโมเดลเนี่ยในมันค่อนข้างสวยแล้วก็ดูเท่แล้วนั่นเองนะครับผมนะคือแบบมันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเป็น CD อ่ะเป็นแบบไฮเทคอ่ะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็น skin ของคีร่านะครับผมนะคีร่าตัวนี้ก็ตอนที่เข้ามาใหม่ๆดีคนก็ชอบกันเยอะมากๆนะครับอารมณ์แบบเป็นคีร่าชุดนักเรียนนั่นเองนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่โคตรเท่นะครับผมเป็นโทนฟ้านะฮะสำหรับคีร่าตัวนี้นะครับคีร่านักเรียนหรือคีร่าพยาบาล <laughs> น่าจะคีร่านักเรียนนั่นเองนะครับนี่ skin ตัวนี้เลยนะครับสวยนะทุกคนนะดูสีผมดูโมเดลคือที่จริงอ่ะ limited อ่ะสวยๆมีเยอะนะครับเป็นโมเดลเนาะแต่เสียดายตอนที่ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นฟลอเรนติโนนะครับฟลอเรนติโนนี้ก็สวยนะทุกคนนะแต่ว่าเสียดายเหมือนเดิมครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับนี่ฟลอเรนติโนสีนี้นะครับแบบ สีฟลอเรนติโนกีฬานั่นเองนะครับนี่ค่อนข้างหล่อเท่นะครับนักฟันดาบของแท้นะครับ <laughs> นี่ หน้าขาวจั๊วนะครับสำหรับฟลอเรนติโนของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็น skin ของแท้งนะครับผมนะก็คือ support นะครับ skin ของโทโร่นั่นเองนะครับผมนี่เป็น skin ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับโอ้ยเป็นแบบสัตว์ป่านะฮะเป็น skin ราศีนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนั่นเองนะครับนี่โคตรเท่นะทุกคนนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะเป็น skin ของฟินิกนะครับ skin ตัวนี้คือเข้ามานานมากๆแล้วทุกคนนะน่าจะแบบ 2-3 ปีได้เลยนะทุกคนนะแต่ว่านี่เป็น skin นักแข่งนะครับนี่เป็น skin ทีมเดียวกับตีมี่อะไรพวกนั้นนะทุกคนนะเป็น skin นักแข่งนะฮะก็ค่อนข้างเฟี้ยวดีนะแต่ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับผมนะแต่ว่าก็สวยดีน่ารักดีนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะทั้งหมด5 skin นะครับที่สามารถเลือกรับฟรีๆได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายมากๆได้ทุกคนแน่นอนนะครับถ้าเกิดทุกคนทำภารกิจแบบ ทำทุกวันนะถ้าเข้ามาเล่นเข้ามา login ทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับยังไงก็เก็บครบทันกิจกรรมหมดก่อนอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.